แล้วเรามันเรียกมาคุยทำไมอ่ะ
เขามาถามว่าจะเอาเงิน สิบ เอ็ม ไหมถ้าเอาก็รู้อยู่อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าไม่เอาเขาก็ไม่อะไรผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาก่อนดีกว่ารอพร้อมแล้วผมเอาอยู่แล้วครับ
คนที่ไม่ไหวมันก็ไม่ค่อยบอกนะ
มัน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 มีเยอะนะคนไม่ไหว
อย่าฟาร์มหนักอย่าฟาร์มหนักอย่าฟาร์มหนักน้องอย่าฟาร์มหนัก
ใช่ใช่ผมว่าวันละสามร้อยเพิ่มมาร้อยห้าสิบของเก่าดีกว่าพี่
ถ้ามึงแบบ
อันนี้จะดูแบบ
ไหว้กูเช้าเย็นอ่ะเดี๋ยวมึง
เขาเรียกว่าไงว่าตัวเองขาดอะไรบ้างไง
ก็ติด
อ่า
มีมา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 นี่
มึงอยากเสกเด็กเข้าท้องกูป่ะ
เหล็กพอ
โอ้ย
แค่เหล็กพอแค่เหล็กพอ
แค่เหล็กพอ
เรื่องแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมึงเสกเข้าไป
แต่เรื่องเรื่องติดสูตร
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พี่ต่างหากพี่ต้องขอบพี่ต้องขอบคุณ
เดี๋ยวเชิญ DG กับดีมข้างในนะครับ
ก็คือสรุปได้ได้ใช่ไหมครับพี่
อ่าข้างในเลยเหรอครับ
ได้ได้ได้ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับหวังขอบคุณมาก
พี่ไปฟัง
แอมอ่าก
ลับบ้าน
เข้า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 มาได้เลยครับไอไอหวังพี่มิตรพี่พี่พี่เปาเข้าญาติเพื่อนผมเพื่อนฝูงผมเข้ามาได้หมดเลยครับเข้ามาได้เลยครับ
ผมดีเพชรเก่าครับใส่เลือดดีเพชรเก่าครับ
ในที่ save ไว้ยัง
ดีเพชรเก่าอ่ะโดนพูด
ญาติเยอะ
โอ้เมื่อวานเหมือนคุ้นๆมาที่เนี่ยเมื่อวานไหน
ที่คุ้นเคย ที่คุ้นเคย มาบ่อยจ้า
สวัสดีครับมี
ขอกอดก่อนนะ
เฮ้ยทำไมมันสว่างจังวะตากูจะบอดอ่ะ
เออ
ไม่โดนมันดังเหรอเนี่ยไหนลองพูดดิ
DG กับดีมเฮดก็แบ่งสองฝั่งเลย
เฮ้ยตาไอเชี่ยตากูจะบอดไอ้สัส
แล้วก็ญาติมาอยู่หลัง ที ซี นะ
ดิเพย์ดิเพย์ไบเน็ต
มีมา
ง่ายเดี๋ยวผมช่วยพอรู้อยู่ว่าต้องใช้คุยไปไหน
ได้ยินป่ะพี่
อย่าใกล้กูเนาะ
เฮ้ยแป๊บนึงมันเป็นเพราะมอสแน่เลยมอสแม่งไอสัตว์เอ้ย
ลืมปั่นวงนะ ไม่ใช่วงโดมนะไม่ถึงคนอื่นนะ
เอ็ม อาร์ อี
เปิดกระซิบไว้เลยไม่ต้อง
เต้นมาขวา
ไม่ต้องพูดอะไร
มาขวาปะ
ไม่เปิดไม่ต้องพูดอะไร
แป๊บนึงแป๊บนึงโพส เอฟ เอ็กซ์ ใช่ไหมกูปรับเป็นน้อง
ครับผมอันนี้พร้อมคุยหรือยังครับ
พร้อมครับ
เชิญเลยเชิญเลย
คุยเลยครับ
นี่ดีเจได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ครับได้ยินครับ
อ๋อผมเอาตังค์สิบล้านมาจ่ายครับจะเอาวันนี้เลยใช่ไหม
ได้ครับถ้าได้ก่อนก็
ผมจ่ายวันนี้เลย อืมเลขอะไรครับ แต่จะเอาเลยใช่ไหมสิบล้านเนี้ย
พี่
ผมมาถามคุณอีกรอบ
คุยเลยว่าจะเอาไม่เอา
คุณคุณมั่นใจว่าจะเอาใช่ไหมถ้าคุณถ้าคุณเอา คุณน่าจะรู้นะ
ตามที่คุยอะพี่
ว่าผมไม่ได้กลัวคุณอยู่แล้วอะแต่ถ้าคุณไม่เอา ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรพวกคุณ ผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องของผม เรื่องที่คุณจะสูตรขาวหรือสี่จักรพรรดิอะไร ผมไม่ต้องการ
ครับ
ว่าไงครับ
ตามที่คุยอะไรพี่ถ้า
จะเอาหรือไม่เอา
ต้อง
ถ้าไม่เอาผมผมไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งไม่แซะด้วย แค่นั้นครับ จบ
ครับคุณครับ
ทุกคนกลับเลยขอบคุณครับทีซีไม่มีอะไรเลยครับ ขอบคุณ DG ด้วยครับถ้างั้นก็
ขอบคุณครับ
พี่ชายของผม
กลับเลย
ครับ
ทำอะไรไม่ไม่พอใจก็ขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมเข้าใจทุกคนนะ
ไม่เป็นไรครับ
กลับกลับกลับไปแยกย้ายทุกคนไม่มีอะไรไม่มีอะไรติดค้างแล้ว
ขอโทษด้วยครับ
ขอบคุณครับทุกคน DG ขอบคุณครับกลับไป
ครับ
งานเลี้ยง
ใช่นึกว่าจะได้ยืนกันนานซะแล้ว
ผมก็จะได้เถียงก็ไม่ได้เถียง
โอ้คุณนึกว่าจะตีกันอะไรอ่ะ ผมก็สาลุกนั่งรอแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับคุย
อะไรวะกูยังไม่ทันเข้าไปเลย
ตีกันเมื่อพร้อมดีกว่ามันค่อยสนุกไอ้เนี่ยนี่มันไม่สนุก
ก็น่าจะ
กูสามาจากดีเหล็กไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วว่าไงสามดอขายกูไม่อยากสิบล้านอ่ะ
น้องชายพี่
สวัสดีครับนะสวัสดีครับ
สิบล้านไปสิบล้านไป
สองสองสองแสนเองช่วยช่วยกัน
ขึ้นมา
จบไปเกิน
เฮีย
ได้ไหมได้ไหม
เอ้ย
สิบล้านสองแสน
ไปจกปูนไม่ได้ขาย
ครับ DG ได้ยินไหม DG อยู่ไหนหมด
เอาเอาเอา
ได้ครับมี
ว่าไงคะ
ครับได้ยินผมไหม
ครับ
อันนี้ผมปรับวงธรรมดา
เอากันน้ำไม้กูหน่อยทีก่อน
ก็
ลุงทอมสวัสดี
ถ้าพร้อมแบบมีสิบคนเมื่อไหร่
น้ำเบิร์ดสวัสดี
เป็นพวกคุณอ่ะผมอยากตีด้วยนะ
ครับ
ได้ได้
ยินดีครับ
เจอกันได้เลยครับใช่ใช่ตอนที่
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เลย
เปาสวัสดีครับพี่
เอาสนุกเลยครับ
สวัสดีครับ
ไปไป
เฮ้ยไอ้มี่
ทุกคน
ว่าว่า
ไอ้เพื่อนเราที่ใส่เกราะหัวดำอ่ะคือใครอ่ะ
เราที่ใส่เกราะหัวดำ
ไม่หัวหัวหัวม่วงหรือเปล่า มันมันออก
เออนั่นแหละแม่ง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 ยืนอยู่ข้างบนคนเดียวอ่ะ
ชื่อเจชื่อเจมันน่าจะเหม่อเดี๋ยวไปตามต้องไปตามมัน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องตามปล่อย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 
เออไปเราพี่ไปละ
ฟาร์ม
ที่ชีปูนค่อยส่งอาทิตย์หน้านะ
เออแต่อาทิตย์หน้าสองสองร้อยนะสองร้อยนะ
ใช่ใช่
สองร้อยวันไหนครับวันไหน
วันพุธอาทิตย์หน้า
หน้า
อ่าวันพุธอาทิตย์หน้าโอเคครับ
บอกว่าพระเอกมาตอนจบอ่ะ
เก่ง
เอ้าจำไม่ได้เฉย
นี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จำไม่ได้
จะหาปูนได้แล้วจะส่งก่อนเลยนะ
อ่าได้พี่ได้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 
เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้จกเองหรอกเพราะว่าจกไม่
ประชาชนพี่แต่เราไปเล่น
ไม่ไหว
airdrop กันเมื่อก่อนอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
โอเค เล่นออกวันกี่รอบเถอะ
น่าจะเป็นพรุ่งนี้เลยอ่ะเลขเลขหกเลขเลขสองชุดถูกไหม
เลขส่งที่พี่พี่ชีเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมเรื่อง
แล้วแต่ปูนปูน
ใช่พี่ใช่
ใช่ใช่ปูนพวกยาส่ง
ไปเบิกรถดิ
ใช่ใช่เอ้ยพี่ชีผมจะคุยเรื่องนึงด้วยอ๋อโอเค
ว่าอาคนเก่าที่พักสล็อตไปเขาก็ไม่ว่างเลยครับแต่ต้องหาหามาอีกครึ่งหนึ่ง
แล้วเรามันเรียกมาคุยทำไมอ่ะ
เพราะมาถามว่าจะเอาเงิน สิบเอ็ม ไหมถ้าเอาก็รู้อยู่อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าไม่เอาเขาก็ไม่อะไรผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาก่อนดีกว่า รอพร้อมแล้วผมเอาอยู่แล้วครับ ตอนนี้แก๊งผมบวกห้าก็ไม่มีใช้อุปกรณ์ก็ยังไม่ได้ไม่ได้จากโอเคด้วยครับ ก็เลยต้องแบบฟาร์มใหม่
โอเคจัดไป
กระเป๋าเลขกระเป๋าเลข
หนึ่งสองสามเจ็ด
นะครับ
ไว้นะ
เออหาคนเข้าแก๊งด้วย
ได้ได้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ชิมาด้วย
โอเคโอเคโอเค พาพากูไป
เอ้ยดีจีมานี่เลยก็ได้ พี่ถ้าส่งของผมว่า วันหนึ่งวันละเหล็กชุดหนึ่งอ่ะสามร้อยอ่ะ ที่ผมดูจาก ปัญหาที่เกิดอ่ะ เอาไหม
อะไรอ่ะ
ชุดหนึ่ง
ต่อวันใช่ ถ้าสองชุดวันละหกหมื่นมันน่าจะเยอะเกินไป
ชุดหนึ่งก็ชุดสามร้อยปกติป่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้านับชุดใหม่เป็นหกร้อยแล้วอ่ะ
เหมือนเดิมนะเราตามเดิม
ไม่ไม่ไม่นับนับชุดเหมือนเดิมดิสาม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
วันละใช่ไหม
ใช่
ใช่
เด็กวันละชุด
เพราะว่าถ้าวันละหกร้อยมัน คนที่ไม่ไหว มันก็ไม่ค่อยบอกกันอะ
โอ้ยมัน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 มีเยอะนะคนไม่ไหววันละหกร้อย
อย่าฟาร์มหนักอย่าฟาร์มหนักอย่าฟาร์มหนักน้องอย่าฟาร์มหนัก
ใช่ใช่ผมว่าวันละสามร้อยเพิ่มมาร้อยห้าสิบของเก่าดีกว่าพี่
อ่าฮะ
เรื่องมันจะมีคน
แต่ อย่างที่คุยกันนะ อย่างที่คุยกันคือถ้าสามร้อยอ่ะ
ส่ง
ทุกคนรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองนะ
ใช่ใช่อยากค้างเยอะ
เรียกมาคือมานะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบอ้างไม่มาหลายวันนะเว้ยไม่เอานะ
ใช่ใช่
ได้ครับแต่ถ้า
คนเก่าเหลือสามคนเองนะ
ถ้าวันไหนจะพักอาจจะส่งล่วงหน้าได้ไหมครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
เอา ไม่เอาล่วงหน้าดีกว่าเผื่อมี
ได้ครับ
story แล้วเวลามี story เขาไม่ส่งของแก๊งอะพี่แล้วเดี๋ยวค้างเหมือนผมไปก่อน เดี๋ยวคนทีหลังมันต้องมาฟาร์มชดอะ
คือส่งอ่ะ ส่งทีละต่อวันดีสุดแล้ว
ใช่เพราะผมเคยส่งเป็นหลายชุดละ
ต่อวันต่อวันดีสุด
นับตั้งแต่วันไหนอะเรายังไม่เริ่มอย่างนั้น
วันศุกร์
ยังยังยัง
ก็อาทิตย์หน้าไงอาทิตย์หน้าไงที่มีบอกวันพุธอ่ะ
พุธหน้า
อาทิตย์
เลขหมายถึงเลขเหรอ
ไม่ฟังฟังนะ ปูนสองร้อยถุงวันพุธ
อ่า
เราเริ่มเราเราเริ่มขอเราเริ่มส่งอ่ะก็วันพุธ
สองร้อยถุงวันพุธ อ่า
เลขเหรอ
คือทุกอย่างวันพุธหมดเลย get ปะ
อ่าโอเคได้ครับ
วันพุธหมดเลย
พุธ
คือปูน
แล้ว
ก็คือตอนนี้ให้พักฟาร์มไปเลยใช่ไหม
เอาง่ายๆคือช่วงเนี้ยหนึ่งอาทิตย์อ่ะใครอยากเคลียร์หนี้ก็เคลียร์ใครไม่มีหนี้ก็ฟาร์มปกติ
ใช่
เตรียมของของตัวเองไว้อ่ะ
ง่ายๆเลยง่ายๆเลยใครมีบินก็ใครมาบินไป
อืมตรีม
เนี่ยใครอยากสบายใครอยากสบาย
ของ
ใครของค้างอะ
เจ็ดวันเนี่ยฟาร์มเลย แล้วก็พอถึง
ใครใครของ
แก๊งจะไม่ต้องลำบาก
ค้างอะ ก็ส่งของค้างแค่นั้นเองเจ็ดวันเนี้ย
ขายปูนครับ มีห้าร้อยถุงครับ
เอามาสองร้อยครับขายถุง
เอามาสองร้อยมาสองร้อย
โอ้โห
เอา
ไอ้มี่ที่เองเสนออะอะไรนะ
ไม่ไม่ถ้ามีใครขายในแก๊งอะผมซื้อเลยนะ
อะไร นะพี่
ไอ้ที่ไอ้ที่เองบอกอะไอ้เหล็กสามร้อยอะไม่ใช่
เหล็ก เหล็กสามร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ส่งของแก๊งสามวันที่เองบอกปรับเท่าไหร่นะ
ไม่ส่งของแก๊งวัน
ไอ้ที่เองเสนอพี่ว่าว่าแบบไม่อยากให้ดองเกินสองสามวันอะ
อ๋อปรับสัก สมมติไม่ส่งสองวันก็ปรับเพิ่มวันหนึ่งอะปรับของที่
โอเคนะ get get นะ
อ๋อส่งชด
ใช่เพราะไม่อยากให้ค้างเยอะถ้าค้างเยอะมันก็จะเหนื่อยอะ
ใช่ครับเข้าใจ
เอาแบบโถมวันเดียวแล้วก็อีกเจ็ดไอ้หกวันสบายดีกว่า
สรุป สรุปสรุปคือ
อ่าโอเค
อันนี้ของต่อวันคือเหล็กสามร้อยถูกต้องไหมอันนี้คือต่อวัน
โอเค
ใช่ใช่หลังจากนี้
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเยอะกว่านี้มันน่าจะมีคนออกอีก
หนังหลังจากเจ็ดวันใช่ไหม
มีมีเดี๋ยวเขียนโน้ตไว้ก็ได้เผื่อเนี่ย
วันวันวันพุธ
โน้ตในบ้านก็ได้เดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้กูเสนอนะเว้ยสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากฟาร์มอะไรเยอะอะมึงไปไหว้ลิงอ่ะทุกๆชั่วโมงอ่ะเชื่อกูดิ
ไม่อันนี้ผมผมพูดเลยนะเว้ยคนคนใหม่อ่ะมีไฟหมดเลยเว้ยพร้อมฟาร์ม
เออ
ไม่อันเนี้ยอ่าอ่าอันนี้แนะนำวิธีฟาร์มเหล็กนะไตกีฬาวันหนึ่งจะได้เหล็กสองชุด
พูดตรงๆ
ถ้าขยันอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องฟาร์ม เพราะว่ากูก็ทำ
มันมีวิธีหาของแต่ละคนเว้ย
เพราะว่าเพราะวันหนึ่งอ่ะ
ถ้า ถ้าขี้เกียจก็ไหว้ลิงอะ
วันวันหนึ่งอ่ะกูได้เหล็กสองชุดอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องฟาร์มกูเล่นไตกีฬาอย่างเดียว แล้ววันเสาร์อ่ะกูจะไม่เล่นไตกีฬากูจะฟาร์มเพราะมันคูณ
อือหือ
มันจะได้เหล็กเยอะ
ก็ไม่อยากเหนื่อยนะอาทิตย์นี้ก็ฟาร์มเรื่อยๆเอาไปซื้อเสร็จลงเสร็จเหล็ก
อ่าใช่
ยอม
ไปจี
เก็ตป้ายอมเหนื่อยวันสองวันอะแต่สบายเป็นหลายอาทิตย์อะ
มีขายยี่สิบชุด
เหล็ก
ดีกว่า
เหล็กสามร้อยต่อวันแล้วเงินเขียวอะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ก็เหมือนเดิมตามอาทิตย์เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเอง
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วแต่อาทิตย์ใช่
ก็คือเดี๋ยวสรุปก็คือวันพุธหน้าส่งเหล็กชุดหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ปูนสองร้อย
ก็คือง่ายๆเหมือนเดิมเลยโฟกัสเงินแดงกับเหล็กสองอย่าง
อือหือ
ถ้าอยากเล่น story ก็ต้องช่วยกันอะถ้าอยากเล่นอะตอนนี้
เวลาเวลาเรียกเข้าอ่ะก็ต้องเข้าไม่ใช่ใครรู้ว่าไม่
เรา
point อ่ะพอหกโมงปุ๊บอ่ะไม่ใช่แบบรอ training นะเว้ย
มี
ถ้ารู้ถ้ารู้ว่าแบบเออมี point เยอะก็อ่ารอได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
เอาจริงๆอ่ะตอนดึกๆอ่ะเอาเอายาฝากขายไว้ที่ผมก็ได้นะ ผมอยู่ยัน
ยายังไม่มียา
อยู่ยันเจ็ดโมงแบบตลอห้าคนสี่คนอย่างเงี้ยเดี๋ยว
เก็ตป้ากูอยากทำด้วยกันไม่ได้ให้ทำคนเดียวถ้ามันทำคนเดียวมึงมันอยู่คนเดียวดีกว่าเปล่า
ก็เขาไม่หมายถึงว่าดึกๆไงดึกๆ
นั่นแหละกูอยากทำด้วยกัน
กูมึนหัว
ทำด้วยกันมันดีกว่า
กูมึนหัว
ไอ้
ทำด้วยกันอ่ะมันรออยู่แล้ว
ไอ้ไอ้จีเหล็กอะแถวบ้านเราก็มีที่จีใช่ไหมชีไอ้ตรง
มี
สะพาน
ชิวชิวตรงนั้นคือชิวจัด
โอ้เดี๋ยวนี้ซีเล็กชิว
ก็นั่นแหละเราเราเรารวมกันไปจีตรงนั้นก็ได้แล้วก็
เออเออเรารวมไปจีไหม
ใช่หมายถึงถ้าจะทำถ้าทำเป็น community แบบเป็นกลุ่มอะ
เดี๋ยวนะ
ใช่ก็หมายถึงเราไปจีตรงนั้นน่ะแล้วก็ใกล้ๆมันจะมีที่โพด้วย มันก็ติดกับบ้านเรามันสะดวกสบายไง
วันแก๊งก็ได้ ถ้ามันไม่มีอะไรอะก็ไปจีเหล็กวันงานแก๊งอะ
เออ
ใช่ใช่
ใช่ไม่ต้อง
ไม่ใช่ฟิว
ไอฟิว
หาอะไรท
เอาเออ
ของไม่หายหรอก
อ่าแล้วก็อะไรอีกัน
มันไม่ได้เออนั่น
ไอ้ดรอปเท่าเดิมนะไอ้ดรอปละหมื่นแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เช็คให้พัก จะเช็คก็วันพุธเหมือนเดิมทุกอย่างคือเช็วันพุธ
ใครใคร ใครอยู่ในไอเนี่ยก็เช็คเลย ใครค้างอ่ะรู้ตัวค้างเยอะอะไออาชา อาชาจูชิ
ต้องมันทั้งหมดเท่าไหร่ผมค้างเท่าไหร่อะ
เอ็มเปิดดูเองเลยพี่ทำให้หมดแล้ว ดูเลยดูเลย
ผมไม่มีอะส่งส่ง
ไม่หมายถึงแบบตีราคาตังค์อะตีราคาเป็นหนึ่งอะ
ให้หน่อยดิ ข้าวหลามอะส่งส่งให้ข้าวหลามมาดิ
ำเหมือนเดิมนะ ใครติดขัดหรือว่าอะไรก็มาคุยเนี่ย พี่มงพี่มี่ตินป้าคุยได้
ผมผมถามหน่อยได้ไหมว่าปูนอ่ะใครใครขายบ้างในแก๊งอ่ะ
หมดเลย
กูเนี่ยแหละ
ผมผมผมช่วงนี้ผมจุกปูนอย่างเดียวเลย
อ่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
หกร้อยห้าสิบครับ ราคากลางเลย
โอ้ หกร้อยห้าสิบแพงกูซื้อมาหกร้อยไอ้สัตว์
ซื้อโซอี้ขออนุญาตสั่งโซอี้เลย
อ่า
กูซื้อคนนอกหกร้อย
ไอ้เหี้ยหลามหลามซวยบอกให้
โอเคไม่แล้วแล้วแต่มึงไปซื้อข้างนอกก็งั้นน่ะ
ไม่เรา
เออหกร้อยถูกกว่าเยอะ
ขายกันเท่าไหร่คนคนในแก๊งเราขาย
ไม่นะเว้ยกูจะบอกให้คิดล่วงหน้าเลยเว้ย
ไม่ถ้าถ้าถ้าขายในแก๊งอะถ้าขายในแก๊งขายหกร้อย
ปูนอะ ปูนอ่ะบอกให้
ถ้าขายข้างนอกขายหกร้อยห้าสิบ
ปูนยังไงมันต้องเพิ่มอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะทำ easy ซึ่ง easy มันต้องสามต่อหนึ่ง เนี่ยทำสองร้อยเสร็จอาทิตย์หน้าใช่ป่ะเผลอๆอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะส่งอีกร้อยหนึ่งด้วย
ปูนอ่ะปูนอ่ะ ปูนเป็นไปได้ไม่ต้องไปรับเกินหกร้อยนะรับแค่หกร้อยพอมันมีคนขาย
หกร้อยหกร้อยดีไหม
ใครว่างอ่ะทำทำปูนไปเลย
ใช่ใช่ถ้าไม่ถ้าในแก๊งอันนี้ขายหกร้อยอยู่แล้ว
ข้างนอกมันก็มีคนขายหกร้อยถ้าคนในแก๊งขายก็ซื้อในแก๊งไปเลยแต่ถ้าข้างนอกคนในแก๊งไม่มีอะก็ไปซื้อกูรับข้างนอกมาก็หกร้อยหมดอะถ้ามันขายแพงกว่านี้กูก็ไม่เอาอะมันมีคนขายอยู่แล้วเว้ยไอ้พวกร้อนตังอะหกร้อยอะเมื่อกี้กูก็เพิ่งไปรับมาอีกร้อยถุงเนี่ย
ข้างนอก
แล้วอันดับอันดับตอนสองทุ่มมาแล้วนี่รอดปะ
ไม่รอดได้ที่
ได้พี่
ไอ้นี่เยอะ
ได้
ไม่ไม่ไม่
ไม่ตอนตอนนี้เราขาดใครเลยนะ
ตอนนี้ขาดใคร
ไอ้ไอ้ลอยอยู่บ้านนะไอ้ลอยอยู่บ้าน
ไอ้ห่า
อ่าอ่า
ไอ้บ้า
ไอฮานไอฮานกำลังกลับ
เอ้ยไอ้บ้าก
ไอบ่าำลังกลับ
ไอ้บ่ามาไอ้บ่า
ไอ้บ่ามาไอ้บ่ามา
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมอ่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องผู้หญิงเข้าแก๊งถ้าตัวบุคคลหรือตัวเราเองมองว่าผ่านสุดท้ายอยู่ที่คุเพราะคุเป็นผู้หญิงคนเดียว
ผมกำลังจะพูดเรื่องนี้เลยการเข้าแก๊ง
เก็ตไหมคือการเข้าแก๊งโดยเฉพาะผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายมันแตกต่างกันตรงที่เรื่องนิสัย
ถูก
ผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะมันต้องอยู่ด้วยกันได้ถ้าผู้หญิงกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็ไปไม่ได้เว้ย
ถูก ถูก
ซึ่งกูอยากกูอยากให้ถ้าต่อให้คนในแก๊งผู้ชายโอเคแต่ผู้หญิงไม่โอเคภายแค่คนเดียวกูก็ไม่เอานะเพราะว่ามันถือว่ามันก็ถือแบบ
มันจะมองหน้ากันไม่ติด
อ่าใช่มันมันจะไม่อยากคุยกันเราต้องเราต้องมองผู้หญิงด้วยเพราะผู้หญิงตอนนี้เหลือครูคนเดียวแล้ว
แล้ว
เราต้องเอาใจครูด้วย
กูเป็นผู้ชายไหมพี่จะแปลงเพศให้
แล้วระหว่างเนี้ยถ้าครูเจอเจอใครที่ถูกใจหรืออะไรเงี้ยครูมาถามไอชี้ดูก่อน
อ้าวดูทรงละ
ถ้าถูกใจก็ได้เป็นผู้ชาย
ไม่ไม่
ผมผมมองเลยมีคนนึงวีนัทชัวร์
วีนัทคือใคร
หนูไม่ให้วีนัทเข้าหนูไม่ให้น้องเข้าหนูพูด
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่หมายถึงว่าในระหว่างเนี้ยที่ครูไปฟาร์มอะครูเจอผู้หญิง
คือถ้าหนูเจออะฮะ
แทบจะตัดสินใจได้เลยนะพูดถึงเราอะ
คือคือเอางี้คือคือสุดท้ายแล้ว
ไอ้เหี้ยพอผู้หญิงอะไม่ต้องคัดไอ้สัตว์แม่งเอากันอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อะ ไม่แต่คือครูจะสื่ออย่างงี้ครูอ่ะคือเออคนอื่นอาจจะมองว่าครูเรื่องมากแต่อย่างที่ครูบอกครูอยากให้กฎการเข้าแก๊งของผู้หญิงดีจีมันคือกฎเดิมที่
เป็นเหมือนเดิม
กูเก็ต
เออเออ
กูไม่ได้ว่าผู้หญิงเรื่องมากเลย
คุยด้วยครับเนี่ยได้อยู่ครบเลยผมถามเลยก็ได้ครับ
อ่าอ่าแหมยาวคุณดูทรงอ่ะ
เดี๋ยวผม
ไหนๆควรไหมหรือว่าเป็นพี่น้องกันไม่ควรถ้าไม่ควรผมไม่ไม่ไม่เอามาก็ได้
อ่าฟังเรื่องญาติญาติพี่น้องอ่ะในกรณีเนี้ยมันเกิดมาแล้วบางคนอาจจะรู้ว่ามาด้วยกันปุ๊บออกคนนึงไม่ออกหมดเลยบางคนมาเป็นคู่รักออกคนนึงเลยคนนึงงอมออกเหมือนกันถ้าในกรณีเนี้ยถ้าสมมติถ้าจะเจ้าน้องมาอยู่มันก็มีข้อตกลงกันว่าถ้าจัดออกน้องก็ถ้าน้องออกตามมันก็ต้องมีเสียอะไรบ้างนิดนึง
อ่าก็คือว่าคือไหนๆอ่ะอยากมันมันอยากเล่นแก๊งแต่ผมผมผมยังไม่ได้โอเคกับมันไงถ้ามันแบบไปอยู่แก๊งอื่นผมก็ไม่โอเคไง
ก็ก็ลองเอาไหนๆมาคุยกับเนี่ยครูคูเล่อะลองคุยกับอ้อยดูอะ
ได้ครับ
เออพี่
มีกาแฟบอก
ใครนะ
อ้อยอะไรอะ
อ้อยอ้อยอ้อยอะ
ไอ้อ้อย
แต่พี่จ๊ะคือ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 ถ้าสมมุติว่าครูขอพูดพูดตรงนี้นะถ้าสมมติว่าครูรู้สึกว่าคุยแล้วมันไม่คลิกกับครูอ่ะแล้วครูไม่รับคืออย่าอย่าแบบรู้สึกว่าครูแบบเรื่องเยอะ
อ้าวทำไมเองต้องคลิกด้วยทำเองเองเองไม่กดเหรอ
ไม่ไม่อันนี้ผมถามไว้ก่อนนะผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ไหนจะยังไง
กูเล่นมุกแล้วเนี่ยเหมือนเมาส์อ่ะคลิกอ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยจางเลยเมื่อกี้คือ
นี่
ปล่อยกูจางเลย
ผู้ชายก็เหมือนกันนะถ้าไม่โอเคกับคนไหนอ่ะพูดเลยเคลียร์เลย
ผมไม่โอเคกับอาชา
อ่ะมันก็ต่อยกันเลยมันก็ใส่กันเลย
ไม่พวกมึงมันเลื้อนอยู่แล้ว
แต่ก่อนแต่ก่อนตอนเข้าแก๊งใหม่ๆเข้าต้องจ่ายอะไรส่งแก๊งนะพี่
เอ้ยไปเบิกรถดิ
ของแบบส่งแก๊งอ่ะมันมีค่าเข้าอ่ะแต่ก่อนอ่ะที่ไม่ใช่เรียนตอนเนี้ยแต่ก่อนมันคืออะไรนะพี่
เหล็กสามพัน
ใช่ผมไม่อยากให้มันเข้าง่ายเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ถูกถูกถูก
เพราะว่าเดี๋ยวมันตอนนี้จะแก้ปัญหาทุกอย่างเลยอ่ะไม่อยากให้มันเข้าง่ายละ
เหล็กสามพันมันเท่าไหร่วะสามแสน
สามแสน
ง่ายๆสักห้าไหม
คือเหล็กสิบชุดอ่ะก็คือเหล็กสิบชุด
เอาแบบ
ถ้าถ้าของเหล็กไม่ได้ก็เนี่ยแปดสามสี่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 เจ็ดสองครับ
อันนี้คือเข้าแก๊งเหรอ
ใช่ค่าเข้าแก๊ง
แล้วก็คือ
ห้าแสนไหมพี่
แล้วแล้วอีกล้านกว่าคือเขาก็ต้องออกเองใช่ปะ
ใช่ใช่ไม่อยากให้มันเข้ามาง่ายๆแล้วอะ
คืออ่าสรุปนะสรุปนะคนที่จะเข้าแก๊งตอนนี้หนึ่งเหรียญเขารับผิดชอบเอง
เหรียญมันประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นอ่ะ
ไม่ไม่เหรียญหนึ่งล้านเป๊ะซื้อเอซับ
อ๋อมันแถมเพชรแดงแถมเหล็กให้ด้วยเหรอ
ไม่เหรียญเหรียญ
ชิ้นมา
เป็นเหรียญเลย
อ๋อเป็นเหรียญเลยอ๋อ
ใช่ใช่เขาจะให้ตีอันนั้นอ่ะหนึ่งล้านเลยมันจะถูกกว่าแสนสามแล้วก็เรื่องอ่าการเข้าแก๊งตอนนี้ก็คือถ้าเข้าแก๊ง
เหล็กสิบ
เหรียญเหรียญรับผิดชอบเองเหล็กห้าพันใช่ไหม
ใช่เหล็กหรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นมูลค่า
อะไรที่มูลค่าห้าแสนอ่ะ
จะเงินแดง
จะเงินสดหรืออะไรก็ได้
ใช่มันต้องเหมือนแต่ก่อนอ่ะ
มูลค่าห้าแสน
เข้าเข้ามาได้อ่ะพี่
ก็จริง
แต่ก่อนหนักกว่านี้
ห้าแสนนี่เท่าไหร่วะ
คิดถึงตอนเงินแดงเลยอ่ะพี่มี่
ไวริสแก๊งไม่สามารถย้ายได้ถูกป่ะ
ใช่
แก๊งย้ายไม่ได้
ไวริสแก๊งไวริสแก๊ง
ย้ายไม่ได้นี่
ไวริสแก๊งพรุ่งนี้วันหยุดเหมือนกันพรุ่งนี้เราจะรวมคุยกันนะตอนเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวบอกเราจะรวมคุยเรื่องสมทบว่าใครสนใจคนไหน
ถ้าเขาถ้าเอาไปเล่นแก๊งดื้อเราก็เด็ดขาดเลยพี่เอาออกเลย
ใช่ใช่เพราะเราเป็นคนคุม
ใช่
คือ whitelist แก๊งตอนนี้คือถ้าเข้ามามันเปลี่ยนแก๊งไม่ได้ไงถ้าจะออกก็คือต้องถอด whitelist เลย
ใช่
มันเป็นแบบใหม่
แล้วไปใหม่นะ
ใช่ต้องไปสอบใหม่เลย
ถือว่ากฎเขาแน่นดีนะแบบมันดูแบบไม่ไม่
คือ
สามเดือนแล้วมันจะออกมันจะมีแบบเนี้ยเออ
แต่พูดถึงเขาก็ support ไงเรื่องที่แบบว่าว่าออกออกแล้วก็แบบว่า
เป็นช่องว่างอ่ะ
ใช่แบบว่าไม่ต้องอยู่เพื่อ whitelist แล้วอ่ะก็คือเลือกได้เลยอ่ะว่าอยากไปอยู่แก๊งไหน
คือเมื่อก่อนผมได้ข่าวว่ามันมีแบบมา whitelist แก๊งแล้วก็เหมือนขาย whitelist แก๊งอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่มีช่วงช่วงหนึ่งที่ว่าขาย
ใช่ขายขาย whitelist แก๊งก็คือแบบเข้ามาในฐานะ whitelist แก๊งสามเดือนแล้วก็ออกประชาชน
มาแล้วไง
ครับ
ไม่น่าไม่
นั่นแหละ
ไม่น่ามีแล้ว
ไม่มีแล้วเราก็ฟาร์มปกติเลย
ตอนนี้คือมัน
เอ้ยก่อนก่อนก่อนไปแป๊บนึงตอนนี้พี่ถามหน่อยดิในในในแก๊งเราอ่ะใครมีปืนบวกบ้างอ่ะนอกจากชีอ่ะนอกจากชีบา
มันมีมันมีมันมีเช็คอยู่
ปืนพร้อมบวกใครอยากบวกมาดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ปืนบวกไอเจเจเจบวกอะไรเจ
บวกสามพี่
โอเคมีชีกับเจสองคนแล้วที่เหลือ
หนูมีแต่ปืน
ไอมี่ไอมี่กำลังขึ้นไอมี่กำลังขึ้นบวกห้า
ยังพี่ผม
กำลังขึ้นเอง
ไม่คือ
จะซื้อกล่องจูนละผมไม่ remap
พี่พี่
เอาอะไรนะ
ฮะ
ไม่ถ้า remap มันจะไม่ดีพี่ผมว่ามันจะได้อย่างเสียอย่าง แต่ตอนนี้
พี่จะไปขุดแร่ไง
เริ่มมาดี
แร่
โกไหมอ่ะโกไหมอ่ะ
เจบวกสามแล้วใช่ไหม
ครับพี่
อุ้ย
ไม่ต้องห่วง
ระบบเอ็ดด้าหนูอยาก
ไม่ไม่ต้องคิดมากนะเว้ยแบบพี่ให้กำลังใจเจแล้วกัน
โอ้โห
บวกสามบวกสามขึ้นบวก
รอรอก่อนเดี๋ยวรอมันก่อน
พี่ห้าสิบใช่ไหม
ค่ามีค่ามีติด
ผมผมน่าไปครึ่งหนึ่งแล้ว
หนึ่งสองห้า
อะไรดึงเข้ากลุ่มเลยนะเข้ากลุ่มคนคนรักสัตว์เหรอ
แบบไม่ใช่
ไอ Excel ใช่ไหมเออเดี๋ยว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 ดึง
ข้อมูลที่แบบ
รอก่อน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 มันได้อยู่แล้วรอก่อนแต่ว่ารออนุมัติก่อน
ใช่ใช่นี่
ตอนนี้ไม่ไม่รู้ว่า
ไปประมาณ
ขาดอะไรบ้าง
น่าจะครึ่งหนึ่งของพี่ละ
ไอ้บ้องชัวร์เนี่ยไอ้บ้องชัวร์
นี่กว่าจะได้ก็บอกเป็นเดือนอ่ะกว่าจะได้
จักโห
สู้ๆนะเจ ถ้ามึงแบบว่ากูเช้าเย็นอ่ะเดี๋ยวมึง
เขาเรียกว่าไงว่าตัวเองขาดอะไรบ้างไง
มีมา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 นี่
มึงอยากเสกเด็กเข้าท้องกูป่ะ
เหล็กพอแค่เหล็กพอแค่เหล็กพอแค่เหล็กพอ
เลิกแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมึงเสกเข้าไป
ปั๊บปั๊บนี่มา
ว่าพี่ว่า
เอ็งโกเหรอ
โก
ไอ้บ้องชัวร์
รออะไรทรงเนี่ยใช่ใช่โกอยู่เดี๋ยวจะเป็นเสกเหล็กละเสกเหล็กเข้ารถสองร้อยสิบโล ไม่ต้องเรียกว่าฟาร์มแล้วเรียกว่าเสกแทน ปิดเสียงไหมนี่
อ่ะอ่ะ
ให้ปิดเสียงไหม
มันน่าปิดมันน่าปิดเอ็งเอ็งซื้ออ่องจูนจูนใหม่เหรอ
ยังยังยังไม่จูนเพราะว่าเนี่ยรอกาชาเนี่ยว่าจะซื้อ เพราะว่า ถ้า remap มามันได้กล่องจูนจริงแต่มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า ความถึกความอะไรเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะบอกเขา นี่กูไม่หนี
โอเค
แต่เดี๋ยวกูไปถามว่า อ่ะเดี๋ยวแต่ถ้าเอ็งจะจูนใหม่ก็เดี๋ยวให้ลุงจูนให้
ใช่ผมอยากได้เลี้ยวอยากไม่อยากให้มันเลี้ยวสิบล้อละจะเปลี่ยน feel ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกลุงต้องบอกลุง
พี่ลองดูดูรถผมแต่งใหม่ละ
นั่นนั่นนั่น
วิ่งสี่ล้อตลอดอ่ะวิ่งสี่ล้ออ่ะไม่มีวิ่งสองล้อ
อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมด
จะไปจบปูนแล้วไม่ใช่หรอก
ไอ้บ้องซื้อ เอาโทษทีลืมเปิดตะโกน
เชี่ยโหมีน้อง แม็กอะไรเนี่ย ไม่เอา
พี่ชีพี่ชีนู่นคนนู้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 น
ฮะ
รีวายเหรอรีวาย
ที่ผมพาใช่
ไม่เห็นหรอก
เลวิสเลวิสทีบัสจีคนนี้พี่ จริง
พี่จุ้งไม่รู้หรอก
รีวิทรีวิท
อ๋อโทษที
นี่คนนี้เขาเก็บหนักๆเลย
ไอ้บ้องไปไหนวะ
นี่ไงนอนนอนนอน
เราไปคุยบ้านไหมเราไปคุยบ้านไหม
ไปคุยบ้านดีกว่ากลับบ้านเถอะเราจะหมด
ไปไปไป
บ้องไปส่งเลเวลล่างพี่หน่อย
เอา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 
โอ้ยมาบอกมาคุยบ้าน
รอมันเท่รอมันเท่เอาจริงๆอะรอมันเท่ รอจะหมดเจอบ้านแล้วกันไม่รอ